เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ สามเณรกับเมรุเผาศพ เรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงกลางเดือนเมษายนเมื่อหลายปีก่อน เป็นงานบวชเณรภาคฤดูร้อนประจำปี โดยจะมีงานนี้ทุกๆปี และช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆทั้งหลายปิดเทอมใหญ่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออก ในช่วงเวลาบรรพชาสามเณรในครั้งนั้น ทางวัดกำหนดโครงการบวชทั้งหมด สิบห้า วัน ตอนนั้นเณรที่มาบวชมีทั้งหมด ห้าสิบ กว่าคน วันแรกผ่านไปอย่างปกติ มีการเปิดโครงการบรรพชาสามเณรในศาลารับรองหลังหนึ่งในวัด เป็นศาลากระจกทั้งหมด ติดเครื่องปรับอากาศ และข้างๆ มองลอดกระจกออกไป จะเป็นเมรุเผาศพ พระเณรถ้าจะเข้าห้องน้ำต้องเดินผ่านทางหลังเมรุ เพราะห้องน้ำอยู่ทางด้านศาลาสวดศพศาลาที่สามกับสี่ การต้อนรับน้องเณรและการแนะนำตัวพระพี่เลี้ยงผ่านไปด้วยดี ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในพระพี่เลี้ยงที่ได้รับมอบหมายให้มาคอยช่วยดูแลเณร แล้วเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกก็ได้เกิดขึ้นในวันที่สาม หลังจากฉันน้ำปานะเสร็จเรียบร้อย ก็จะให้เณรเดินกวาดรอบวัด แบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มแรก กวาดทางประตูหลังวัดถึงสะพานวัด กลุ่มที่สอง กวาดทางสะพานวัดไปจนถึงรอบเมรุ กลุ่มที่สาม กวาดจากหลังเมรุไปถึงศาลาห้า และกลุ่มสุดท้าย จากศาลาห้าถึงลานจอดรถตรงโกดังเก็บศพ ที่สร้างไว้เหมือนเป็นคอนโดที่ไว้ใส่โลงศพที่ไม่มีญาติมารับ หรือญาติไม่พร้อมที่จะเผานั่นเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มที่สอง ซึ่งผมเป็นคนคุมกลุ่มนี้มากวาด เณรต่างก็เล่นกันตามประสาเด็ก มีเณรสามสี่คน นึกพิเรน สั่งให้เณรคนหนึ่ง อายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปีน่าจะได้ ก้มมองลอดใต้หว่างขา เพื่อพิสูจน์คำโบราณว่าจะเห็นผีจริงไหม เณรคนนั้นก็ก้ม แล้วก็เจอจริงๆ อย่างที่โบราณว่า ผมขออธิบายก่อนว่า หลังเตาเผาจะมีห้องสำหรับเจ้าหน้าที่เผาศพ อยู่ด้านในตัวเมรุ มีประตูกรงเหล็กปิดไว้ ล็อกกุญแจอยู่ และด้านนอกประตูจะเป็นระเบียงปูนไว้สำหรับเป็นที่นั่ง มีบันไดขึ้นไปทางหลังเมรุได้ เมื่อเณรคนนั้นมองใต้วางขาเสร็จ ก็เงยหน้าขึ้นมาหาเพื่อน ซึ่งเป็นจังหวะที่ผมเดินมาพอดี ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เณรก็ได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งกัน ผมก็พอจะเดาออกว่าเจออะไรมา ผมจึงคุมตัวเณรกลุ่มสองทั้งหมด มาที่ศาลารับรองในวันแรก พอเณรตั้งสติได้ ก็เริ่มเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่มองลอดวางขานั้น เขาเห็นเด็กสองคน ซึ่งไม่ใช่เพื่อนๆของตัวที่บวชแน่นอน เป็นเด็กที่ไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย ปะแป้งตัวขาว เป็นเด็กผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคน ซึ่งผมได้ฟังก็ตกใจไม่น้อย เณรก็เล่าต่ออีกว่า แค่นั้นยังน้อยไปหลวงพี่ เขาเห็นคนหลายๆคน อยู่บนเมรุเผาศพหลังนั้น มีทั้งคนแก่ คนหนุ่ม คนสาว สภาพเละๆก็มี ซึ่งเมื่อได้รับฟังมาแล้ว ก็ได้แต่รู้สึกขนลุกขึ้นมา หลังจากเด็กเล่าให้ฟังจนจบ ผมก็ให้ไปห่มผ้าทำวัดเย็น ให้เดินไปเป็นกลุ่มๆ ซึ่งก่อนจะเข้าโบสถ์จำเป็นต้องเดินผ่านเมรุ เณรคนที่เจอเหตุการณ์ ก็หันแวบขึ้นไปบนเมรุ แล้วสิ่งที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรับรู้ ก็เกิดขึ้น เณรเห็นเด็กสองคนนั้น และวิญญาณตนอื่นๆ กวักมือเรียกเณรขึ้นไปบนเมรุ ซึ่งผมก็พอจะจับท่าทีของเณรออก ก็เลยพูดลอยๆไปว่า เป็นวิญญาณก็อยู่ในส่วนของวิญญาณ อย่ามายุ่งเกี่ยวกับคน ถ้าอยากได้บุญก็อยู่เฉยๆ อย่าระรานกัน หลังจากส่งเณรเข้าโบสถ์เสร็จ ผมก็เดินขึ้นไปไขกุญแจเมรุ เดินขึ้นไปเช็คประวัติที่ผ่านมาในการเผาศพที่เมรุแห่งนี้ จนกระทั่งไปเจอบันทึกใบมรณะสองแผ่น เป็นชื่อเด็กสองคน เผาไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเจ้าหน้าที่คนก่อนเป็นคนเผา แล้วมันก็ตรงกับที่เณรเล่าให้ฟังว่า เห็นเด็กสองคนนี้ หลังจากทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ผมจึงพาตัวเณรเดินขึ้นไปบนเมรุเผาศพด้วยกัน และมีสัปเหร่อซึ่งเป็นผู้ติดตามผมขึ้นไปด้วย ผมจุดธูป ให้เณรยืนสงบนิ่งขอขมา แล้วว่าตามผม กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน หรือลบหลู่ดูหมิ่น ขอให้ท่านได้โปรดอโหสิกรรม และผมจะทำบุญไปให้ ขอให้แม่ย่านางแห่งเตาเผานี้ จงปกปักรักษาข้าพเจ้า อย่าได้มีอะไรมารบกวนระหว่างบวชเณรเลย พูดจบ ผมจึงให้เณรนำธูปไปปักที่หน้าเตาเพื่อเป็นการขอขมา หลังจากวันนั้น ก็จะมาเจอกันอีกทีช่วงคืนวันสงกรานต์ ซึ่งเป็นวันพระใหญ่และมีงานวัด ทางวัดเปิดให้สรงน้ำพระ เณร และญาติผู้ใหญ่ หลังจากงานเสร็จสิ้นในช่วงเย็น ตัวเณรที่เกิดเรื่อง ก็เห็นเด็กสองคนนั้นมายืนพนมมือไหว้ อยู่ในชุดไทยของเด็ก และวิญญาณดวงอื่นๆ ก็เหมือนจะมารอรับส่วนบุญด้วย หลังจากนั้นมาอีกสามวัน เณรก็ลาสิกขากันไป และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด หากรับฟังแล้วพึงใจ ฝากกดไลค์กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ